เอ่อครับผมก็สาวอ่าพี่น้องที่ย่างไปผ่านมานะครับ สาวกล้วยสากังลาก็มาบริการถึงที่แล้วนะครับผม สาวกล้วย สาวกล้วยสากังลาวก็มาบริการถึงที่นะครับ อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับ
นี่คุณฟังดีๆมันจะมีคำพูดหนึ่งขึ้นมาเว้ย
นั้นก็ยังมีประโยชน์ต่อร่างกายมากมายนะครับ เช่นแก้ร้อนใน แก้หวัดแก้ความดันโลหิตสูง แก้ข้ออักเสบตับอักเสบ และก็เบาหวาน แต่สำหรับท่านพ่อแม่พี่น้องชาวอินเดียที่ยังไม่เคยเห็นต้น
สำหรับพี่น้องชาวอินเดีย
ธรรมะ
ชื่อเล่นชื่อเล่นจริงๆชื่อชื่อลินจริงๆหรอหรือว่า
ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่ เดินผ่านไปผ่านมานะครับ วันนี้ เฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ ก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับ อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับสำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ ลองมาแวะชิมเฉาก๊วยแท้ๆกันก่อนนะครับเฉาก๊วยชากังราว ของเรานะครับ เป็นที่รู้จักไปทั่วนะครับ เฉาก๊วยนั้นนะครับเป็นพืชสมุนไพรจีนนะครับที่นำเข้าจาก ประเทศจีนนะครับ เรานำเข้าจากประเทศจีน ก็ลองมาชิมเฉาก๊วยแท้ๆกัน ดูที่ว่าเฉาก๊วยแท้เนี่ยกับเฉาก๊วยตามท้องตลาดนั้น มันแตกต่างกันยังไง ครับสำหรับท่านที่ยังไม่เคยรับประทานเฉาก๊วยแท้ๆก็ลองแวะมาชิมก่อน เฉาก๊วยนั้นนะครับ นอกจากอร่อยแล้ว ก็ยังมี ประโยชน์กับร่างกายด้วยนะครับ เช่นแก้ร้อนใน แก้ไข้หวัดนะครับ ลดความดันโลหิตสูง แก้กล้ามเนื้ออักเสบ ข้ออักเสบตับอักเสบแล้วก็เบาหวาน อันนี้คือประโยชน์ของเฉาก๊วยนะครับ เราอยากให้ท่านได้กินของที่มีประโยชน์กับร่างกาย ก็ลองแวะมาชิมกันก่อนนะครับ อากาศร้อนๆนะครับ หรือว่าอากาศไม่ร้อนก็ กินกันได้นะครับ บางคนบอกว่าอากาศเย็นกินได้ไหม อากาศเย็นๆก็กินได้นะครับ คือเฉาก๊วยเนี่ยกินแล้วแก้ร้อนในได้นะครับ
จริงตอนแรก ถ้าใน วี อาร์ ใช้ว่าเหนียว
ผมมีอะไรจะบอกครับทุกคน
ไม่ขายเฉาก๊วยนะ
ก็พบกันอีกเช่น
จะเฉลยทำไมอ่ะ จะเฉลยทำไมอ่ะคุณ สวัสดีครับทุกคน
มันด่ากูว่าไอ้เหี้ย
โอ้ใช้ใช้ดีนะคะครีมอ่ะ ลองสนใจไหมคะครีมเทวดา
Oh my god
ผมต้องการอันนี้ครับ
ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่ เดินผ่านไปผ่านมานะครับ วันนี้ เฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ ก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับ อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับ สำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ ลองมาแวะชิมเฉาก๊วยแท้ๆกันก่อนนะครับเฉาก๊วยชากังราว ของเรานะครับ เป็นที่รู้จักไปทุก
แนะนำให้รู้จักคนคนคนชื่อน้อง เนี่ยเขาเป็นลูกของเจ้าของเฉาก๊วยชากังราว
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ไอ้เหี้ย
ใช่ใช่ค่ะ
ว้าวผมเพิ่งรู้นะครับ
อันนี้คือเสียงพ่อเขาเองเมื่อกี้
<laughs> โอ้ผมแล้วสงสารคุณอาร์มมากเลยอะ <laughs> What the fuck ทำไมทุกคนมันขึ้นต้นด้วยคำว่าน้องหมดเลยวะ
ไออา
มีผมผมคนเดียวชื่อว่านาย
เออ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 ไม่ไม่คือมึง
อู้นายชื่อนายเหรออุ้ย
เอ้ย ไม่ใช่
นาย
<laughs> ไม่อ้าย
อุ้ยชื่อเหมือนพ่อกูเลย
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ไม่ใช่ ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่อันนี้อ๋อนายเฉย
ไม่รู้ชื่อพ่อแม่เหมือนก็ตอนนี้
ลองอ่านชื่อดู
นายชัย
ฮะ เกือบถูกนะ เกือบถูกนะคุณ
อ่ะ เอ๊ะ
นายชิ
ไม่ใช่นายชัย นายชิ
นายชะ
นอ
นายชาชา
ไม่ใช่ช้า
นายชาอี
นาย
นายชาอีเหรอ
นาย C H A I
<laughs> ผิดหมดเลย ยอมแพ้ยังฮะทุกคน ยอมแพ้ยังฮะ
ไม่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 ยอมไม่ยอม
ยอมยอมอ๋อเอามาอย่าง
เดาเดาต่อไปฮะ
นาย
เดาต่อไปฮะ
เออเราต่อนะยอมแพ้ละบาย
อะไรนะเด้า
เออเนชัย
ไม่ใช่เนชัยครับ
เออเออ เออเออเออ
นายนายชิดนายชิด
ไปไกลเลยฮะนายชิด
นายชะ
นายไก่
ไม่ใช่นายไก่
นายชัยไทยแลนด์เจ็ดสี่สามสี่
เออ มันอ่านชัด
คำว่านายอะพวกคุณอ่านถูกแล้วคำว่านายอะคำว่านายพวกอ่านถูกอะ
มันอ่านชัดไง
ชา
จะ
แล้วนี้มันไม่ใช่ชัย
อา
ชา
เหรอ
ไม่ใช่ชัย ไม่ใช่ชัย
ชะนายชะ
ชะก็ไม่ใช่
ชะชะ ชิ
ชิก็ไม่ใช่
แป้งจ๋า
นายชิก็ไม่ใช่เหรอ
เชี่ย
นายชิ ก็ไม่ใช่
<laughs>
นายชิ
อุ้ยอันนี้ถูกแน่เลยอ่ะ
ไม่ถูก อ่ะเดี๋ยวผมใบให้ฮะ ไอ้คำว่าชู ชูน่ะ มันจะมีสระไอ ชื่อผมจะมีสระไอด้วย ไม้ม้วน
ใช้
อ่ะ yes yes ใช่ละใช่ใช่ใช่
นายใช่
ใช้
โอ้โหนายใช่
ไอ้เหี้ยชื่อ
สุดยอดมากเลยอะ
สุดยอด ผลสรุป
นายรับใช้ใครเปล่า
ผม ผมชื่อใช้ ผมไม่ได้รับใช้ใคร แต่ผมชื่อใช้
นายนายเป็นขี้ข้าหรือเปล่า
อ่าอุ๊ย
<laughs> โอ้ย <laughs> ขี้ข้าเลย
เออโทษโทษโทษ
<laughs> ทุกคน add มาหาผมหน่อย หรือจะให้ผม add ไป
เอ๊ะมึงว่าใครเจ๊นะ
ผมไม่ได้ว่าคุณเจ
อ๋อได้เลยเรียกเจ๊ตามสบายเลย
โอ้กูไปละกูไปละ <laughs> ละเล่นนะละเล่นละเล่น
โอเคโอเค
ละเล่นละเล่นละเล่นผมไม่ได้ไปไหน เจอกันใน YouTube ครับผมอัดคลิปอยู่
ฮะ
อะไร
เอาเฮ้ย
ฮะ ในในใน ในชื่อช่องอะไรอ่ะ
โอเค เดี๋ยวผมบอกนะ ชื่อ ผมไม่รู้ผมผมว่าพวกคุณอาจจะสะกดชื่อช่องผมผิดนะ K H O L O A N I G H T เว้นวรรค Z E D นะครับ
ยาวที่หมายเลย
ทันไหมครับ ทันไหมครับ
ทันทันทัน
เอาไม่ทันค่ะไม่ทัน
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่ใช่ใช่ใช่เสียงใช่เลย
เอ้ยใช่เลย